ระบายตามด้วย
ตามันยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ
ตามเป็นสีขาว อ่าหน้าต่อไปหน้าต่อไปจะเป็นยังไง เป็นยังไงเนาะ เสร็จยัง เสร็จยังเมียเธอ โอเค เอาอันนี้อะไรรูปอะไรนี่ ด็อกด็อกนี่นี่แต่ตรงนี้เลยแต่ตรงไหนหนึ่งวันวันตรงนี้ก่อนวัน
หนึ่งสองสาม
สาม
สี่
ห้า
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สี่พอ <laughs> เอามาใหม่เอาปลาด้วย มีปลา fish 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 ก่อนไหนหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่ตรงนี้หนึ่งมาสอง
หนึ่ง
หนึ่ง นี่ดิมานี่ดิหนึ่งสอง สาม สี่
ห้า
หกหกทางนี้ เจ็ดแปดเอา เก้า ตรงนี้ โอเค เอาตัวใหม่ ครับนี่ครับ นี่อะไรเนี่ยเรือเอาเลขหนึ่งอยู่ไหนหนึ่ง เห็นหนึ่งไหม ไหนเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนอ่ะ มีเลขหนึ่งตรงนี้หนึ่งมาสอง
นี่
หนึ่ง นี่ไม่ไม่ระบายงั้นดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ระบายไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกไม่ทำทำไม่ถูกเราต้องหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก อะไร อ่ะเอาระบาย สีอะไรสีอะไรสีอะไร สีเขียว หน้าต่อไป อ่าเขียนนี่เลขเลขหนึ่งไม่ได้เลขหนึ่งอยู่นี่เลขหนึ่งอยู่นี่เอาหนึ่งกันหนึ่ง หนึ่งเขียนไงหนึ่งเขียนตรงนี้หนึ่ง จากบนลงล่างดิเอาระบายไปอยากระบายก็ระบายไป ระบายให้อยู่ในกรอบดิ ออกนอกกรอบเอามาระบายใหม่ตัวนี้ ระบายให้อยู่ในกรอบ ระบายเส้นขาวนี่เส้นขาวนี่ เบาๆเบาๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ระบายให้เต็ม เอาตรงนี้อีก นี่เลขหนึ่งเนี่ยเอาหนึ่ง พออันนี้พอแล้วเต็มแล้ว อันนี้อีก ไปไหน นอนแล้ว โอ้ยกินหมูปิ้ง
เออ
กินข้าวด้วยเนาะกินข้าวหน้าโรงเรียนเจ็ดโมงเจ็ดโมงยี่สิบอ่ะ อยากกินหมูปิ้งงอแงนิดนึงวันนี้ อร่อยไหม เพื่อนๆก็จอดกินข้าวหน้าโรงเรียนกันนะ <laughs> จอดกินข้าวหน้าโรงเรียน <laughs> แต่งตัวเรียบร้อยแล้วแหละ ตามสภาพ งอแงงองแงงงองแงงนิดนึงวันนี้งองแงงอ้าว เอาข้าวซีบายก่อน หมูปิ้งกินหมูปิ้งกัน ลองท้อง อืม ช่วงนี้กินหมูปิ้ง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยเนาะเดี๋ยวจะอยู่ท้องนานๆอ่า เอา ไหว การบ้านพร้อมที่นอนพร้อมวันจันทร์ ไปแล้วเข้าไปแล้ว <laughs> เข้าไปแล้วเพื่อนไปแล้วน่ะเขากินอิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอเราไม่เป็นไรกินไปไม่ต้องรีบ กินไป กินให้หมดไม้ก็ไป
เพื่อนสองคนเหรอ
ใช่เข้าไปแล้วน่ะเข้าโรงเรียนไปแล้ว
เพื่อนสองคนกับวาวาสปายใช่ไหม
ใช่ ต้องไปวิ่งเล่นกัน อืม ทุลักทุเลวันจันทร์ สภาพตามสภาพ นั่งกินข้าว อิ่มหมดไม้ก่อนอ้ำเอาอีกคำหนึ่ง กินให้อีก เอา กัดหมูก่อนเอาหมูคำหนึ่ง อ้ำนั่นแหละ แล้วก็ข้าว อืมโอเค ปลาปลาปลาเสร็จแล้ว ถึงโรงเรียนแล้ว อิ่มแล้วค่ะ อ่า โอ้คุณครูใส่สีเหลืองวันจันทร์เหรอ อืม วันจันทร์เหรออ่ะเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว แวบ ปึ๊บ หืม คุณครูมาแล้ว มาเปิดประตูให้คุณครู มาคุณครูมาแล้วเอาน้ำไว้วางไว้ สวัสดีครับ รักพลอยสวัสดี
มาพลอยมา
แล้วก็การบ้านด้วย พลอยเอาไป
อ่ะรองเท้าหนูนะ
รองเท้าใส่รองเท้าก่อน ขอบคุณครับ ไป ไปแล้ว